เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอวิ่งนะครับ วันนี้เรามาเล่นตัวแฝงนะครับ ผมมีภารกิจภารกิจหนึ่งที่ต้องไปทำนะครับ ก็คือ หาของทองออกมาให้ได้นะครับ อย่างน้อยหนึ่งชิ้นนะครับ จะเป็นยังไง และมันจะสนุกขนาดไหนก็รับชมกันได้เลยครับ และก็นี่คือตัวอย่างบางส่วนจากคลิปนะครับ Very good เฮ้ย เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นตัวแฝงนะครับ เข้าไปหาของกันสักหน่อยแล้วกัน มาดูเลย แล้วก็หลังจากเข้าเกมมาผมก็เดินฟาร์มของไปเรื่อยๆ แน่นอนครับ เล่นตัวแฝงมันก็จะยากลำบากตรงที่ยาไม่ค่อยมีกระสุนก็ไม่ได้เยอะ ก็เลยต้องเดินฟาร์มของไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ โอ้ วิวสวยดี very good นี่ใครมันเดินอยู่นะ เรียบร้อย มาถึงก็ตายเลยนี่ โดนลูกซองยิง ไอ้ยาเวรกรรมนี่ แล้วก็ อย่างว่าแหละครับ โดนกระสุนกาก เข้าหัว เต็มเต็ม หลังจากที่ผมตายผมก็รอ สิบห้า นาที แล้วก็มากดเริ่มใหม่ ก็ ตอนนี้เข้ามาในเกมที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคมา เปิดกระเป๋าก่อนเลย กระเป๋าพยาบาล โล่งจง เงินสักหน่อยไหม ไปฟาร์มตรงนั้นดีกว่า
Freeze! Don't come any
วู้บอท เอ็ม พี ไนน์ ด้วย อืม ไม่มีปืนเลย ขอปืนนายหน่อยก็แล้วกัน วุ่นวายเกมมิ่งเด้อพี่น้อง เสียงใครเดินข้างล่างนี่ ไอ้ยา แขนซ้ายตายอีกแล้ว อีหยังวะ ใส่ถึงยิ่งก้มปานนั้นนะเติ้น ก็ปืนนิด อาจารย์เอ๋ แต่ผมก็เดินหาของมาปฐมพยาบาล เพราะว่าแขนซ้ายผมเออแขนขวาตายข้างหนึ่งทำไรน้องบ่าว มาหัวเห็นอย่างนี่ยิ่งตายเลย แล้วก็ผมก็เดินฟาร์มของไปเรื่อยๆ พยายามที่จะหายา แต่ก็สภาพไม่เจอ อู้ถังน้ำมัน อืมแม่นผู้ใดอีก น้องบ่าวลงมาก่อนนี่ มาลักของผิดเลยอะ ของอืออาอืออาอยู่นั่นแหละ ไปออกเลยแล้วกัน ยังไงหมอ มาปืนน้องบ่าวใบดี กระสันก็ไปก่อนเด้ออายคอยออกก่อน อู้ปืนมินิ เอ็ม สี่ สักกระบอกปะล่ะ อือหือปืนบาร์บีคิว อ่ะสุดท้ายผมก็เลยตัดสินใจที่จะออกจากรอบนี้นะครับ เพื่อที่ว่าไปเล่นเล่นเล่นรอบใหม่ เฮ้ยบอกติดอ่างหาสิแตก แรงไม่ชัดนี่พี่น้องแรงติดติดคัดคัดนี่ก็ และหลังจากนั้นผมก็รออีก สิบห้า นาที เพื่อที่ว่าจะมาลงแฝงตัวรอบใหม่ หลังจากรอมา สิบห้า นาทีได้เล่นสักทีเว้ย อู้เกิดสวย เกิดแถวนี้ด้วย วิ่งเข้าไปดู safe ก่อนเลย เซฟฟรี เซฟฟรี บาดโทษมันขึ้นมาเปิดเร็วเถอะเนาะ ไม่พื้นน้องบ่าวยังกองปืนอาวุธระดับสูงเลย สภาพก็ที่เห็นนะครับ ไม่ได้อะไรเลย แล้วผมก็เลยตัดสินใจวิ่งฟาร์มรอบๆนี้เพื่อที่ว่าจะเอาของออก อืม บ้านหลังนี้ไม่มีของ อืม วิ่งไปฟาร์มนู้นดีกว่า เอ๊ะหรือว่าจะไปบ้านนู้นก่อนดี เล้งไอ้เรยอะน้องเล้งไอ้เรยเล้งไอ้ชาติ ข่อยก็ว่าบ่ค่อยชัดดอกอ้ายข่อยก็แค่ว่ามาหาของซื่อๆ โอเคน้องหาของก็หาไปน้อง ขอให้เจอของดีๆได้เอาไปขายได้เบียร์หลายบาทดี ขอบคุณหลายๆอ้ายขอบคุณที่อวยพรด้วยครับ แล้วก็ผมก็ฟาร์มต่ออีกสักแป๊บ พูดถึงว่ามันจะแป๊บหรือเปล่ามันก็ไม่แป๊บนะครับเพราะว่าผมหาของก็โอ้เยอะอยู่เอ้ยนานอยู่เหมือนกัน ผมกลัวท่านผู้ชมเบื่อครับผมก็เลยทำวิดีโอให้มันเร็วขึ้นอู้ save ฟรี save ฟรี รอยเปิดไปแล้ว ผมก็เลยคิดเล่นๆว่าเออจะมีคนผ่านมาหรือเปล่านะผมว่านั่งดักดีกว่า ก็ท้อความเร็ว พอผมดักมาได้สักพักหนึ่งผมว่าอืมคงไม่มีใครผ่านมาแล้วแหละ มั้งก็ตัดสินใจออก ว่าเพื่อนเพื่อนสบายดีไหมเออสบายดี ตุ๊ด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  เอ้ามีคนมาตายด้วยนี่ ขอของหน่อยละกัน ก็ผมวิ่งมาฟาร์มร้านปืนเผื่อจะได้ปืน เอ อาร์ สามสิบ <laughs> แต่ก็ นั่นแหละครับบ่ได้อย่างเลยจักอย่าง บ้านหลังนี้ถ้าของจะดีนะรู้สึก โอ้ยเซ็งจัง <laughs> ได้แล้วโว้ย แต่ว่าแค่ห้าหมื่นผมจะดีใจทำไมวะโอ้ก็ไม่รู้ก็สำเร็จภารกิจนะครับก็ ฟาร์มตรงนี้ต่ออีกสักแป๊บนึงผมก็เตรียมตัววิ่งออกแล้ว เอาละครับถ้าดูมาถึงมาจนถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้หน่อยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆอย่างนี้มารับชมอีกนะครับ ผมก็ฟาร์มโซนโซนฝั่งนี้แล้วก็ไปฟาร์มโซนข้างบนโฟนโซนทุย โฟนทุยโซนเออโซนโอ้ย แล้วก็ก็ตามนั้นนะครับ แล้วก็วิ่งเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆหาของหานั่นหานี่จักสิหาอีหยังไม่รู้อีอ้ายไรนี่ นี่ครับแล้วก็วิ่งมาฟาร์มโซนนี้อีกสักแป๊บหนึ่งผมก็จะทำการวิ่งออก เพราะว่าแถวนี้ผมเคยได้จานดาวเทียมทองหนึ่งอันนะครับแต่ว่าวันนี้มันไม่ drop เฮ้ยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยไปหาใหม่ข้างหน้าเอาแล้วกัน พอดีว่าผมเล่นตัวแฝงผม อย่างกับคุยนะครับผมหลบเก่งซะด้วยครับอืมทุย พูดอวยตัวเองซะนั่น แล้วก็หลังจากผมวิ่งมาได้สักพักหนึ่งผมเหลือบไปเห็นหางตาว่ามีศพนอนอยู่ผมก็เลยวิ่งไปเช็คสักหน่อยเผื่อจะมีของอะไรเหลือบ้าง เอ้ยในที่สุดก็ได้กระเป๋าแต่จะเอามาทำไมตอนนี้ ฟาร์มในบ้านสักหน่อยแล้วกัน ไปแล้วก็วิ่งยาวข้างหน้ามันจะมีอยู่สามกล่องก็ฟาร์มสักหน่อยแล้วกัน ไปเวลาจะหมดแล้ววิ่งยาวๆเลยครับจ้ำเมาจ้ำเมาฝ่าฝ่าเด้ออายต้อยได้แล้วผีบ่าวเวลามันอีหมด อ่าโอเคถึงจุดถอนละถอนกำลังเลยแล้วกัน ได้ของทองแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ อาจจะปะทุยแค่ชิ้นเดียวห้าหมื่นนี่นะถ้าเป็นดีใจไปโอ้ รอดเฉยเลย แล้วก็จังหวะนี้ผมก็ เก็บของเข้าคลังดับของเข้าคลังดับ พอดีว่าของมันแน่นนะครับของมันเยอะเกิน <laughs> ไอ้เวนเด้อมีตังสี่ล้านทำเซียนโอ้โหทำเป็นโชว์เพื่อนเขามีตั้งสามสิบสี่สิบล้านเพื่อนเขายังไม่เบ่งเลย เอ๋เอ้ยไอ้เอ๋ อ่าโอเคครับถ้าท่านผู้ชมรับมาถึงจนจนจนมาถึงตอนนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจมาทำคลิป ให้ดูอีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ